ขนมเปี๊ยะขายดีไหมฮะ
โอ้โห ไม่น่าเชื่อทำกันไม่ทันเลยเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยขายได้วันละ1,000 กว่าบาทมั้งอะไรเงี้ย นี่เดี๋ยวนี้300,000 กว่านะจอง
จะได้เกิดก็รอบนี้อะป๋า
โอ้โห
ทีนี้คุณเทพโพงามก็จะด่าไม่หยุดแล้วฮะ
เดี๋ยวกูจะยิ่งด่าใหญ่ ขายดีเฮ้ยขอน้ำเป๊ปซี่พกมัน
เอาได้สิ เดี๋ยวก่อนได้
นี่
แต่สัญญาก่อนว่าคืนนี้ต้องจัดเต็มนะ
เต็ม
เต็มนะ
เต็ม เต็มพวกมันอยู่แล้ว
ผมไม่เบรกเลยนะ
ไม่เบรก
ป๋าใส่แมสด้วย นี่ฉีดวัคซีน
มีคนพูดหลายคน อยู่แก่ๆแบบโง่ๆอะไรเงี้ยเคยฟังนะไอ้หลายคนแม่งพูดบางทีก็อยู่วงการเดียวกันก็มี
อ่ะมันเนี่ย
แต่ผมให้คุณค่าของมันหรอกครับพวกนี้ ไม่มีคุณค่าที่ผมจะไปพูดกับมันอ่ะ กูรู้ว่าความคิดมึงแค่นี้กูไม่อยากพูดแล้วมึงก็ไม่รู้เรื่อง
คนละชั้น
คนละ <laughs> ไม่ใช่เราไม่ต้องถึงขนาดนั้น คนละชั้นเอาที่ว่าคนละอายุดีกว่า กูแก่กับมึงแล้วกัน มึงจะมารู้ดีกว่ากูไม่ได้เพราะกูอาบน้ำร้อนหรือ อาบนวดมาก่อนมัน
เขามองอย่างเงี้ยเขามองอย่างเงี้ย
แล้วเพลงเนี้ยป๋าจะแต่งเพื่ออะไร เราจะทำตามสัญญา สัญญาอะไรป๋า
ก็สัญญาว่าจะมันดีขึ้นไง
มันดีที่ไหน7 ปีนี่ไม่พออีกเหรอ
กูว่ามึงไปอยู่ป่าไหนมาวะ ไอ้เหี้ยมึงเห็นแล้วว่าเขาทำไปขนาดไหนแล้ว คมนาคมเอ่ยอะไรทุกอย่างทุกอย่างเขาก็ช่วยอยู่
เขาทำอะไรบ้าง ป๋า
หนึ่งละทุกสิ่งทุกอย่างมึงเห็นไหมการคมนาคมไปไหนมาไหนเมื่อสมัยก่อนมึงเห็นไหมจะไปโคราชทีนึงโอ้โหสี่กี่ชั่วโมงกว่าจะถึงบ้านไปชลบุรีก็เหมือนกัน เดี๋ยวนี้มันมึงดูสิมึงไปสบายหมดแล้ว
คมนาคม
แล้วไม่
แต่จริงๆคมนาคมมันก็เป็นโครงการที่มันมาเรื่อยๆ
เก่าแก่อยู่แล้ว
ทุกสมัยมันไปเรื่อยๆหรือเปล่า
ไอโครงการเล็กๆน้อยๆเนี่ยมึงไม่ต้องพูดหรอกเพราะเขาต้องทำอยู่แล้วหน้าที่ของเขา นี่กูพูดถึงโครงการใหญ่ๆ เข้าใจไหม
คมนาคมอ่ะโอเคถ้าจะบอกคมนาคมเห็นด้วยไหม
ผมไม่เห็นด้วยสักอย่าง ผมคิดว่า7 ปี
ก็บ้านมึงไม่มีทีวีนะไอ้ที่ผาย
ล้มเหลวทุกอย่าง คือไม่เห็นรูปร่างคือทุกอย่าง
เนี่ย เดี๋ยวกูพูดหน่อยนะมีคนพูดหลายคนเลย7 ปีแล้วใช่ไหม ไม่เห็นมีอะไรกูว่ามึงน่ะไอ้คนที่พูดอย่างเงี้ยรู้สึกว่า มึงมองอะไรที่มันตื้นเกินไป
ยังไง
นี่แหละคือผมดูแล้วว่าสมองมึงคิดได้แค่นั้นเหรอทำไมมึงไม่ดูไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นมาแล้วมึงมาพูดสิในยุคของเขาเนี่ย4 5 6 7 ปีก็ใช่แต่มึงดูดิการก่อสร้างอะไรมาขนาดไหน ต้องใช้เวลาขนาดไหนอะแล้วได้ขนาดนี้ยังไม่เอาอีกเหรอไปดูเพื่อนบ้านเราที
อันนั้นน่ะ
คือ